พฤติกรรม ที่ทางกายทางจิตที่มันสะสมเดี๋ยวนี้คนไม่ป่วยแค่กายคนจะป่วยทางจิตด้วย คือมีวิธีคิดที่ผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติที่ดีนะที่จริงจิตเป็นพลังงานที่ดีที่สุดในเอกภพ เป็นพลังงานที่สร้างสรรค์เป็นพลังงานที่ช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นพลังงานที่ให้มากกว่ารับ นะคือ ก็เราจะมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนที่ผิดเยอะเช่น ดูเราเป็นสัตว์ที่มีเมตตาได้เยอะนะแต่เดี๋ยวนี้เราก็จะมีพฤติกรรมที่สะสมเช่นมวยปั้ม ดูมวยเห็นเขาตีกันแล้วเจ็บอ่ะเห็นสัตว์ตีไก่อย่างเงี้ยเห็นปลากัดกันเห็นเขาเจ็บแล้วเรามีความสุขอ่ะมันเป็นพฤติกรรมด้านลบ นะซึ่งเราจะสะสมมันก็จะทำให้ พลังงานเหล่านี้สะสมในร่างกายเรา ทำให้เราเครียด ทำให้เรา มีสารพิษเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว นะมันก็จะป่วยเป็นโรคจิตเวชเป็นโรคเพี้ยนเป็นโรคความรุนแรง นะ เป็นโรค อะไรหงุดหงิดง่ายเป็นคือมีอาการที่มันเกิดในตัวแล้วไปกระทบ ชีวิตอื่นธรรมชาติอื่นได้ ไม่เกื้อกูลเป็นพฤติกรรมทำลาย เพราะว่าสะสมเนี่ยวิธีคิดอะไปสะสมเอา พฤติกรรมที่มันเป็นโทษเป็นภัย นะกินสิ่งที่อันตรายต่อตัวเองคิดในสิ่งที่เป็นพลังงานที่เลวร้าย ซึ่งก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องอาหารกายอาหารจิตอาหารสี่ นะกวลิงกลาหารผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหาร ซึ่งถ้ากินอาหารถูกเราก็จะได้อาหารธาตุอาหารที่ดี แก่ร่างกายแล้วก็แก่จิตใจด้วยอาหารกายก็จะโยงถึงอาหารจิตเช่นแค่กินอาหารธาตุลมกับธาตุน้ำเยอะก็นอนไม่หลับก็ป่วยแล้วใช่ป่ะลมพิษในตัวเยอะลมเสียเยอะเดี๋ยวนี้คนเป็นกันเยอะโรคภูมิแพ้ โรคแพนิคโรคสับสนโรคไบโพล่าก็เกิดจากการกินผิดทั้งนั้นแหละ นะเพราะนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้ว่ากินถูกกินยังไง ศาสตร์นี้ก็คือจริงๆแล้วศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่สอนให้รู้ว่าอะไรควรกินอะไรควรมีพฤติกรรม นะกินยังไงพูดยังไงคิดยังไงคือจิตใจเราเจริญขึ้นร่างกายดีขึ้น นะก็ประมาณนี้